ถ่ายคลิปไว้ นักเลงเหรอ
ถ่ายเนี่ยมาถ่ายเลยเอ้า
นักเลงเหรอ
ใครนักเลง
ฮะ
เอ๊ะ
เป็นตำรวจนักเลงเหรอ
แล้วคุณเป็นใครแล้ว
แล้วพี่เป็นใครอ่ะ
แล้วคุณเปิดไฟว่าว่าว่าแล้วคุณติดไฟแดง
แล้วพี่ปาดหน้าผมทำไมอ่ะ
ผมเปิดไฟขอคุณยัง
แล้วพี่ปาดหน้าผมทำไมอ่ะ
ผมเปิดไฟขอทางไหม
มันเร็วไปเปล่า
มันเร็วตรงไหนนะ
ไม่ชนก็บุญแล้ว ทำไมอ่ะมาจอดอย่างนี้นักเลงเหรอ
ผมไม่จอดอย่างนี้หรอกผมถามคุณเนี่ยคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เออผมก็ถามพี่อะพี่มีปัญหาอะไร
ไม่มีหรอกผมอะแต่คุณ
ไม่มีขึ้นรถไป ทำไมนักเลงเหรอตำรวจนักเลงเหรอ ฮะ เปิดไฟแรงอย่างนี้มาจอดข้างแบบนี้เทียบผมแล้วถามว่ามีปัญหาอะไร
ผมเปิดไฟขอทางเพื่อออกขวา
พี่มีปัญหาอะไร
เดี๋ยวแบบ
ฮะ ทำไม เอาดิ ผมก็อยากโดนเหมือนกันถอดเสื้อมาดิ ถอดมา เอาไปล่ะ เอาเปล่า ถอดเสื้อมา ลองดูได้ครับลองมาลองดู
เจอกันนะชาติต้องการ
ผมไม่กลัวหรอกตำรวจอะ
กูก็ไม่ได้กลัวมึงแล้วไอ้เหี้ย
กูก็ไม่กลัวไอ้เหี้ย
อืม ล้อม
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยปาดหน้ากูไอ้เหี้ยต่อไปใส่มันต้องไม่พอใจเย็ดแม่ โดพอโดไม่ขายแล้ว